ในปี พ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด เกิดปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งยิ่งใหญ่ของสยาม เรียกว่าการปฏิวัติสยาม โดยแผนการทั้งหมดถูกวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว จากผลพวงสงครามโลก ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำ การละเลยประชาชนให้ทุกข์ยากและความล้าสมัยในยุคนั้น แต่ข่าวเกี่ยวกับการปฏิวัติรั่วไหลไปถึงตำรวจ ทำให้เกิดการจับกุมและจำคุกผู้ร่วมขบวนการ ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า เหล่าผู้สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงจึงเริ่มเคลื่อนไหวแผนการทันที หลวงสินธุสงครามชัย ได้นำกำลังทหารพร้อมอาวุธจำนวน ห้าร้อย นาย บุกยึดพระที่นั่งอนันตสมาคม ใจกลางพระนคร และยึดที่ว่าการไปรษณีย์และโทรเลข เพื่อตัดการสื่อสารระหว่างพระบรมวงศานุวงศ์และสมาชิกฝ่ายบริหารอาวุโส
ในช่วงเช้ามืดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า พระยาพลพยุหเสนาได้นำผู้สนับสนุนจำนวนหนึ่งไปยังกรมทหารม้าที่หนึ่ง รักษาพระองค์วางกลอุบายหลอกล่อให้ทหารเวรเปิดค่ายและจับกุมนายทหารใหญ่ไว้ ก่อนจะนำยานยนต์หุ้มเกราะและรถถังมุ่งหน้าไปยังพระที่นั่งอนันต์สมาคมอีกแรง ท่ามกลางความมึนงงของเหล่าราษฎร พระยาพลพยุหเสนาได้ปีนไปบนยอดยานยนต์หุ้มเกราะคันหนึ่ง แล้วอ่านประกาศคณะราษฎรใจความว่า องค์กษัตริย์ละเลยราษฎร อีกทั้งอวยยศอวยตำแหน่งให้พวกใจคดทุจริตชาติบ้านเมือง บ้างว่าราษฎรโง่ไม่มีสิทธิ์ เราไม่ได้โง่พวกท่านต่างหากที่ปิดไว้ไม่ให้เรารู้ ไม่ให้เราได้ศึกษา ราษฎรลำบากเลือดตาแทบกระเด็น แต่พวกท่านกลับสบายทำนาบนหลังราษฎร ราษฎรพึงรู้ไว้เถิด ประเทศนี้เป็นของเราไม่ใช่เป็นของกษัตริย์ตามที่เขาหลอกลวง
เมื่อสิ้นเสียงประกาศ ผู้สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงและทหารก็กู่เสียงก้องทั่วทั้งพื้นที่ แต่ความสำเร็จของการปฏิวัติขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพ คณะราษฎรได้ส่งโทรเลขคำราชาศัพท์โดยมีใจความว่า หากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ทรงปรารถนาที่จะเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ คณะราษฎรจะเต็มใจถอดพระองค์ออกและแทนที่ด้วยพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่น แต่ถึงแม้ว่าจะใช้ราชาศัพท์ก็ตาม โทรเลขดังกล่าวย้ำพระองค์ด้วยถ้อยคำแข็งกร้าวว่า หากสมาชิกคณะราษฎรคนใดได้รับบาดเจ็บ พระบรมวงศานุวงศ์ที่ถูกคุมขังก็จะทรงทรมานไปด้วย เพื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้อ่านโทรเลข พระองค์ก็ตอบกลับไปว่าพระองค์สนับสนุนประชาธิปไตยอยู่แล้ว แต่พระองค์ไม่อาจนั่งอยู่บนบัลลังก์เลือดได้ คณะราษฎรได้ส่งเรือปืนไปรับพระองค์จากตำหนักที่หัวหิน แต่พระองค์ปฏิเสธและเสด็จกลับด้วยรถไฟหลวงแทน เพื่อประกาศว่าพระองค์จะไม่เป็นเชลยแก่คณะราษฎร
และในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จกลับมายังพระราชวัง ทรงเรียกตัวคณะราษฎร และได้ประทับตราอภัยโทษแก่คณะราษฎรที่ได้ทำการปฏิวัติ คณะราษฎรได้เชิญพระองค์และพระบรมวงศานุวงศ์ให้เสด็จออกนอกประเทศ และพระองค์ก็เสด็จไปยังเกาะชวาและไม่เคยเสด็จกลับมาอีกเลย หลังจากการปฏิวัติ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและคณะราษฎร ได้เริ่มจัดการเพื่อให้รัฐธรรมนูญฉบับแรกแก่ประชาชนชาวสยาม พระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญมีการลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่ถูกเขียนร่างไว้โดยนายปรีดี เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของสยาม ข้อความในรัฐธรรมนูญเริ่มต้นมาตราหนึ่งความว่า อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย พระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญดังกล่าวก็ไม่ได้มีอายุความยาวนานอะไรนัก เมื่อถึงปลายปีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวรและมีความเป็นสายกลางมากขึ้น ก็ได้มีผลใช้บังคับแทนเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และเป็นวันรัฐธรรมนูญไทย